โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูคลิปพิเศษจากดูนกันเลยครับ The Royal House ตระกูลของตัวพระเอกนะฮะซึ่งนำแสดงโดยน้องทิโมธีชลาเมตนะฮะน่าดูมากงานสร้างดูยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากมีทั้งความใส่ฝายแล้วก็เป็นความแบบงานสร้างดูยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากมีทั้งความสายแล้วก็เป็นความแบบ <c oughs> คือมีความดรามา่าแน่ๆแล้วก็จะดูแบบจริงจังนะฮะเป็นเรื่องของครอบครัวแต่จริงๆแล้วมันมีผลต่อทั้งจักรวา <c oughs> ลอะไรเงี้ยเออเป็นเรื่องที่แบบมีความพยายานอยู่ <c oughs> ซึ่งเป็นหนังที่กำกับโดยเ <c oughs> ดนิสวิลนอฟนะฮะ <c oughs> เป็นผู้กำกับที่เก่งมากคนนึงเลยลี่ะ <c oughs> to not only make sure his people survive but that his son is the he should be is the son of duke leto and lady jessica and my initial conversation with denis was simply begging him to you know, be able to take part in the film the great houses look to us for leadership duke leto takes a precedence you know they rip him especially jason he's the protector of the atreides i mean he's definitely the head knight who watches over the family

ทั้งฉากทั้งภาพทั้งสเกลหนังนี่แทบจะเป็นแบบหนังมหากาพย์อีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับของปีนี้ลีเบกก้าเฟอร์กูสันก็มานะครับผมที่เราเคยได้เห็นบทนางใน The Greatest Showman ใช่ไหมที่เป็นแบบว่าผู้หญิงที่ออกมาร้องเพลงว่าแบบทุกคนตะลึงเลย and this benazirite love me i to who take everything we've built and give it to that duke when a gift not a gift every movie needs its bad guys and the darkanins are the old ancestral enemies of the Atreides. the darkanins have been a very dark sadistic family in this galaxy frank herbert created a very powerful <Yerely> Aaron Vladimir He just shows up and then his shadow looms throughout. the they let him get the caca, go man, huh? Wow. Nickel never got the manic only. That's he's done, I go man, huh? Squeeze rapper. Squeeze hard. Yes, Uncle. And the Fremen. Kill them all. The Fremen are native tribes. รถเสียงดนตรีอะไรเงี้ยก็มีความเป็นเอกลักษณ์มากซึ่งรอบนี้ก็นำโดยฮานมซิมเมอร์นะฮะจาวิเอร์บาเดมก็มาตัวร้เจมบอลใช่ไหมหรือว่านักแสดงที่เป็นตัวร้จากโนคันที่โฟอโอเมนจนได้ออสการ์นะครับก็มาด้วยแล้วก็มีออสการ์ไอแซคอีกคนนึง นี่ตอนนี้มาแล้วฮะคนกีตาร์แมวนี่คือรวมดาวทั้งนั้นเลยอ่ะรวมนักแสดงแบบเทพเท่หทั้งนั้นอ่ะนะฮะยังมีเซนดายาอีกนะที่เป็นนางเอกใช่ไหมเนี่ยมาแล้วเซนดายาแล้วนางเอกสไปเดอร์แมนนะจ๊ะตอนนี้เป็นแฟนทอมฮอลแลนด์แต่ว่ามาเรื่องนี้ก็จะมาเป็นกุ๊กกิ๊กกับพิโมติชาร์เล็มส์ a r a k i s us. She's used to this hostility between her people and the people that are trying to take from her lands. She's a fighter at the end of the day. ฉากต่ลตู้เนี่ยมีความสมจริงมากเลยอ่ะมันมีความแบบดูแล้วมีความถึงขังอลังการแบบเรากับว่านี่คือเป็นการออกแบบงานสร้างที่เหมือนกับอยู่ในนั้นจริงๆอะฮะโลกของทะเลทรายบ้างละหรือว่าฉากอวาอากาศบ้างละอะไรเงี้ย ผมว่านี่เป็นงานสาร้างที่ทะเยอทะยานที่สุดของพุ่มกับเดนิสฟิลนอฟเลยทีเดียวนะฮะต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยสำหรับดูนก็หวังว่าจะได้ดูกันในโรงแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเข้าโรงผมจะไปดู IMAX นะฮะตอนนี้ก็ดูที่เกาหลีน่าจะดูได้แต่ว่าที่ไทยก็ต้องรอลุ้นให้ลโรงหนังเปิดไวๆผมหวังว่าจะได้ เห็นหนังเรื่องนี้ฉายในโรงที่ไทยด้วยนะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในงานสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปีและก็น่าจะเป็นที่รอคอยของใครหลาย่คนโดยเฉพาะคนที่เป็นสายดูหนังเนี่ยผมบอกเลยว่างานของพุ่มกับเดนิสฟิว o นอเนี่ยไม่เคยทําให้ใครผิดหวังแน่ๆนะครับถึงแม้ว่าอาจจะมีหนังบางเรื่องที่ทำแล้วดูเข้าใจยากสักนิดหนึ่งแต่ว่า โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหนังของพุ่มกับท่านนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นหนังคุณภาพทางนั้นนะครับต้องไปติดตามเป็นอย่างใกล้ชิดผมเชื่อว่าวันหนึ่งเดนิสวิลนอฟก็ต้องได้รางวัลออสการ์แน่นอนไม่รู้ว่าระหว่างเดนิสวิลนอฟกับโนแลนใครจะได้ก่อนกันเนาะโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปพิเศษนะฮะรีแอคชั่ กับเรื่องดูนนะครับผมก็เดี๋ยวไปติดตามกันต่อไปว่าถ้าเกิดดูหนังเรื่องนี้แล้วเป็นยังไงเ๋ยวจะมาพูดคุยกันชนัะอย่าลืมติดตามกดสนะับสไคร้รับช่องนภัสเอสนะครับกับบนะิ๊กนภัรนั้นเราจะมาพูดคุยเรื่องหนังกันหลังจากนี้คนระไม่ว่าจะเรื่องนี้หรือเรื่องอื่นๆนะฮะโอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมครับเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ